ก็ถือว่าจะพลาดโอกาสที่จะใช้งานชนาธิปในเกมหน้านะครับเช่นเดียวกับโย่งพรรษาครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าก็พอได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะครับว่ามีแข้งทรงอิทธิพลอยู่จริงๆนะครับซึ่งก็เป็นข่าวซุบซิบในวงนักข่าวแล้วก็ผมเองก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับไปดูความคืบหน้าการบาดเจ็บของเจชนาธิปกันก่อนนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นไม่จบเกมนะครับในนัดที่แพ้จีนแล้วก็มีอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับซึ่งปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้เข้ารับการตรวจเอ็กซเรย์แล้วก็สแกนเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ พบว่ามีอาการกระดูกช้ำบริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับมีอาการปวดบวม โดยมีการรักษาเบื้องต้นด้วยการใส่รองเท้าเฟือกลมนะครับ แล้วก็ทำกายภาพบำบัดด้วยนะฮะรวมถึงมีการประเมินอาการวันต่อวันนะครับซึ่งคาดกันว่าต้องพักอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเลยนะครับที่จะทำให้เจ้าเจเองเนี่ยไม่มีชื่อที่จะลงช่วยทีมชาติไทยในเกมที่จะออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าจะพลาดโอกาสที่จะใช้งานชนาธิปในเกมหน้านะครับเช่นเดียวกับโย่งพรรษาครับคุณผู้ชมครับ ที่ก็ได้รับการตรวจตั้งแต่หลังเกมแล้วนะครับปรากฏว่าพบกระดูกช้ำบริเวณหน้าเข่าแล้วก็มีอาการเอ็นอักเสบนะครับต้องใช้เวลาพักประมาณสัก2สัปดาห์เช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดก็ถอนตัวออกไปแล้วแล้วก็ได้เดินทางกลับไปรักษาตัวต่อที่บุรีรัมย์แล้วนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่า2แข้งที่มีการบาดเจ็บในนัดแรกทั้งเจแล้วก็โย่งพรรษานะครับก็จะไม่มีชื่อในเกมที่เจอกับสิงคโปร์อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนทางมาดามแป้งนะครับได้บอกว่าพร้อมดูแลทั้ง2คนนะครับเนื่องจากตนเองเนี่ยรับหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับโดยทางมาดามบอกว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วตนเองในฐานะผู้จัดการทีมตนเองก็พร้อมที่จะดูแลน้องทั้งสองคนอย่างเต็มที่เหมือนเช่นที่ดูแลนักเตะทีมชาติไทยทุกๆคนในทุกๆทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเพราะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบหลักของผู้จัดการทีมในการดูแลทุกสุขของทีมให้ดีที่สุดนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวร้ายนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะไม่ได้ใช้งานแข้งตัวหลัก2คนแล้วแน่นอนนะครับอย่างเจชนาธิปและก็โย่งพรรษานั่นเองนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมแรกนะฮะ ไปต่อกันที่เรื่องวุ่นๆข่าวปลดโค้ชกันหน่อยนะครับ ยังถูกพูดถึงตลอดทั้งวันแล้วก็ทุกวันเลยนะฮะหลังจากที่ช้างศึกเนี่ยสร้างผลงานได้ผิดหวังแฟนฟุตบอลนะครับก็คือแพ้กับจีนนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยยังโดนขย่มไม่เลิกจริงสำหรับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ลือกันไปว่าหลังจบแมตช์สิงคโปร์เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยปรากฏว่าเพจพี่บีบางปะกงนะครับรุ่นใหญ่วงการข่าวกีฬาเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบสะเทือนวงการเลยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อพี่บีโพสต์แบบนี้นะครับบอกว่าเลือกโค้ชใหม่ไม่ต้องถามนักเตะแล้วนะโอ้โห ซึ่งทำให้ก็มีคนไปคอมเมนต์ไปแชร์โพสต์นี้แบบกันระเบิดเถิดเทิงเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็เดากันไปเรื่อยนะครับว่าใครกันเนาะที่เป็นแข้งผู้ทรงอิทธิพลมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการเลือกกุนซือด้วยนะครับ แฟนๆก็สงสัยไปกันใหญ่นะคุณผู้ชมฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เชื่อมโยงมาจากเรื่องของอิชิอินั่นเองนะครับที่ไม่ได้นั่งกุนซือหลังจากจบ Kings Cup แล้วก็ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ว่าเตรียมมารับงานแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้นั่งตำแหน่งแบบงงๆแล้วก็ได้กลับบ้านไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้โพสต์เรื่องนี้ไปบ้างนะครับเพราะว่าก็พอได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะครับว่ามีแข้งทรงอิทธิพลอยู่จริงๆนะครับซึ่งก็เป็นข่าวซุบซิบในวงนักข่าวแล้วก็ผมเองก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยมันด้วยความที่บ้านเรามีกฎหมายพรบคอมปิดปากกันอยู่เนี่ยเพราะว่ามันจะเสี่ยงติดคุกเอาง่ายๆนะฮะบวกกับวงการนักข่าวยูทูบเบอร์บอลไทยติดลูกเกรงใจสปอนเซอร์เกรงใจผู้ใหญ่ในวงการกันเยอะนะครับกลัวเสียฐานแฟนคลับเรื่องปากท้องอะไรประมาณนี้นะครับเลยแฉอะไรมากไม่ได้กว่านี้นะครับลองเป็นแบบต่างประเทศดูสิครับคุณผู้ชมฮะโหบอกได้เลยนะครับข่าวแบบนี้เนี่ยโดนสืบเสาะเอามาขยี้หาตัวกันเละแน่นอนนะครับก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็พอจะบอกได้ประมาณนี้นะครับคงจะบอกได้แบบ 100% หรือว่าเต็มๆไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันก็น้อยมากนะครับมันเป็นข่าวที่อารมณ์เหมือนพูดกันในวงกินข้าวอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นการซุบซิบกันไปซุบซิบกันมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนานแล้วก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลทุกคนก็ชอบกันมากนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนี่แหละเนาะฟุตบอลไทยนะคุณผู้ชมฮะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเปล่านะครับหลังจากจบแมตช์สิงคโปร์ก็รอติดตามให้ดีนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ